อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยกูตายเลย
เออโบงมันเหี้ยของมึงเนี่ย
พวกมึงแหละเป็นที่อะไรกัน วันๆพวกมึงก็เล่นแต่เกม เรียนมึงก็ไม่เรียน หนังสือมึงก็ไม่อ่าน งานมึงก็ไม่ช่วยไม่ทำ กูทำคนเดียวกูเหนื่อยนะเว้ย ต่อไปนี้นะ
ถ้าพวกมึงยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ต่อไปเนี้ยกูก็ไม่ช่วยมึงแล้วเหมือนกัน
อะไรของมึงวะ
กูก็ไม่ได้อะไรหรอกนะเว้ย กูแค่อยากให้มึงเลิกเล่นเกมบ้าง แล้วหันมาช่วยกูทำงาน
มึงพูดเหมือนที่ผ่านมากูไม่ช่วยมึงงั้นแหละ
มึงช่วยปะล่ะ
ช่วยดิทำไมจะไม่ช่วย
ช่วยบ้าอะไรมึงเล่นแต่เกม
กูเล่นแล้วจะทำไมอ่ะไอ้แกนก็เล่นมึงไม่เห็นด่ามันบ้างเลย
มึงจะพูดถึงมันทำไม มึงก็รู้ว่ามันโง่ มึงอ่ะเลิกเล่นเกมบ้างเหอะ
กูไม่เลิกมีอะไรปะล่ะ
เกรดมึงอะเท่าไหร่แล้ว
แล้วมึงอ่ะได้เท่าไหร่
ก็มากกว่ามึงละกัน
มึงรู้ได้ไงมึงเห็นเกรดกูแล้วเหรอ
แล้วจะแข่งปะล่ะ
แข่งปะล่ะ
ได้ ถ้าใครแพ้นะ เลี้ยงพิซซ่า
ได้
มึงด้วยแกน
ฮะ คือกูเกี่ยวด้วยเหรอวะ
เกี่ยว ไอ้เหี้ยมึงโทรทำไมตอนนี้เนี่ย ฮัลโหล เออ กูขี้อยู่ เดี๋ยวกูไปแล้ว เออ
นี่โดดดิไปข้างหน้าดิ เหี้ยไปไอ้เอ้ยเออ เย้ยใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล เออจะไปแล้วเนี่ยไปแล้ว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  แค่นี้แหละ
Austin them keep doing your thing. Let these boys keep slipping, man. I'm not into gymnastics, but I'm into flipping things. I tell these women that it's all about a team, Jordan and Pippen, man. So do you want to join the team? Now tell me, little
All that I could say was, yeah, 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 yeah. All that I could say was, yeah, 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 yeah. All that I could say was, rock and roll one time, we'll make it up as we go. I know you feel it 'cause I mean what I say, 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 say. We can do whatever, do whatever we want. When she walk past me, I say, hey, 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 hey. So tell me where you from, where you wanna go. Why she walk past me like I ain't say a word. Stood there like, man, girl, I don't usually feel some type of way, but this one hit me hard in some kind of place. Like, when I saw her walking down the street, she looked so fine. I just had to speak. I asked her name, but she turned away as she walked. All that I could say was, yeah, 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 yeah. All that I could say was, yeah, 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 yeah. All that I could say was 6-inch heels clicking up down the street. You know she's coming in when she walks away, way, way, way. I'm a big, big deal, a little fun's all I need, but I can tell she don't believe what I say, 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 say. So tell me where you from, where you wanna go. Why she walk past me like I ain't say a word. Stood there like, man, girl, I don't usually feel some type of
เฮ้ยหวัดดี มึงดูเกรดกัน พวกมึง เอาไหมเอายัง
อ่าฮะ
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย กูเอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูได้กูเจ็บ
มึงเอเหรอ
มึงได้อะไร
เปล่าซีบัว
ไอ้ทุย
กูบีว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้แกเลี้ยงพิซซ่า
มึงโดนเลย
เฮียนี่คือแบบกูต้องเลี้ยงพิซซ่าเหรอวะ
เลี้ยงดิมึงได้น้อยสุดอ่ะ
เฮ้ยกูล้อเล่นเว้ยมึงไม่ต้องเลี้ยงหรอก ทุกอย่างที่มันกูท้าพวกมึงอ่ะกูแค่มีเหตุผลกูแค่อยากให้พวกมึงอ่ะตั้งใจ เกมแม่งไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเราหรอกเราเล่นได้เว้ยแต่เราต้องรู้จักแยกแยะแล้วก็รู้จักจัดเวลาสนใจเรื่องเรียน เพื่อเกรดเอของเราเว้ยเฮ้ย
กูไม่ต้องเรียนแล้วเว้ย ผมคิดว่าเกมนะครับมันมีทั้งความสร้างสรรค์และความไม่สร้างสรรค์อยู่ในตัว มันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยว่าจะดึงความสร้างสรรค์หรือความไม่สร้างสรรค์ของมันออกมาฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าปัญหามันไม่อยู่ที่เกมแล้วว่ามันสร้างสรรค์หรือไม่สร้างสรรค์ มันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยว่าจะเล่นเกมอย่างสร้างสรรค์หรือเปล่า
ก็ก่อนอื่นนะคะกี้ก็ต้องขอถามก่อนว่า เราเล่นเกมแล้วเนี่ยเราแบ่งเวลาได้ไหมเราเล่นเกมแล้วความรับผิดชอบของเราหายไปหรือเปล่าเราละทิ้งหน้าที่ที่เราต้องทำหรือเปล่า ก็จริงๆแล้วกี้ว่าเกมสร้างสรรค์กับเกมไม่สร้างสรรค์น่ะ คือจริงๆเกมแต่ละเกมมันมีประโยชน์และโทษของมัน ซึ่งก่อนที่เราจะเล่นเกมเราควรจะรู้ว่าอะไรคือประโยชน์และอะไรคือโทษ ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรคือโทษของมันเนี่ยเกมสร้างสรรค์เราอาจจะทำให้มันกลายเป็นเกมที่ไม่สร้างสรรค์ และถ้าเรารู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ของมันเกมที่อาจจะดูไม่สร้างสรรค์เราอาจจะทำให้มันเป็นเกมที่สร้างสรรค์และมีประโยชน์ของเราก็ได้ค่ะ
สำหรับบิวคิดนะคะก็คือ ปัญหาจริงอ่ะมันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่คนเล่นมากกว่าจริงๆเกมมันไม่ใช่ปัญหาหรอกถ้าเราเล่นเป็นหรือว่าเราเล่นให้มันสร้างสรรค์อย่างเช่นถ้าเราเล่นแล้วเรารู้จักความรับผิดชอบมีการจัดแจงเวลาหรือว่าเล่นให้มันถูกต้องเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ต่อตัวเราแล้วอะแต่ถ้าเกิดเราเล่นปุ๊บเราทำให้ผลการเรียนเราแย่ลงหรือเราไม่ทำงานเราขาดความรับผิดชอบตรงนั้นไปเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาละว่า แล้วเราก็จะมาโทษเกมว่ามันเป็นเพราะเราติดเกมหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าเราเล่นเกมมากเกินไปแต่ทำไมเราไม่มองดูตัวเองว่าทุกอย่างเนี่ยเราเป็นคนเลือกเองเราเป็นคนกำหนดว่าเราอะจะเล่นตอนนี้อย่างนี้อย่างนี้เกมนี้เกมนี้เกมนั้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเล่นแล้วเราคุมมันไม่ได้อะอย่าเล่นเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนดูแลจัดการตรงนี้มากกว่าค่ะ เล่นเกมได้แต่อย่าให้เกมเล่นเรา <laughs> ขอบคุณค่ะ